นี่คือสภาพบ้านของ เด็กน้อย2ตัวนะคะ หลังจาก วันที่เราได้ทำการฝังน้องดำไปแล้วนะคะ เราพยายามที่จะถ่ายสถานที่นะคะ แต่ความจริงคือเจ้าของบ้านเขากำลังจะมารุมกัดเราอยู่ค่ะ อยากกัดกล้องเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเต็มจอเลย หวัดดีจ้า เข้มแดง หันมาหน่อย อู้ สีสวยนะเนี่ยในกล้อง หันมาสิ หันมาสิ โอ้ สวยนะเนี่ย เต็มจอเลย นี่ค่ะ บ้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละ สภาพเขา บ้านคือแบบ หวัดดีทุกคนหน่อยสิ หวัดดีค่ะ คอเราทำไมไม่หายสักทีเนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังเอาถาดไปล้างอยู่นะคะ เพราะว่า บ้านเราจะทำความสะอาดบ้านนกอะค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์ งั้นเดี๋ยวทุกคนดูในบ้านนะ ตอนแรกอะเขาเอาพวกขี้เลื่อย พวกกระดาษอะไรมาใส่ไว้ใช่ไหม พอเราล้างกรงไปทีนั้นปุ๊บดูในบ้านเขา มีแต่เมล็ดทานตะวันทั้งนั้นเลยค่ะ ไข่ไม่มีแล้วนะคะ ไข่เราเอามาไว้ข้างนอกหมดแล้ว เขาเขี่ยทิ้งเอง เดี๋ยวดูหน้านะคะ ดูหน้าเจ้าของบ้าน อันนี้คุณแม่นะคะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อนะคะ ดูหน้าเขา ห่วงบ้านที่สุด รักบ้านยิ่งกว่าสิ่งใด คลิปนี้นะคะ ถูกถ่ายขณะรอวง Race Base นะคะ มาออกที่รายการ Mellow Pop นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่ เราก็เคยดูมาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ติ่งวงค่ะ ติ่งวงจากของใครนะ ของตงตงในช่วงเอเชียนะคะ เขาจะมาออกรายการวันนี้แหละ 11 โมง แล้วก็ 4 โมงมั้ง 2 โมงกับ 4 โมงประมาณนั้นนะคะ มีออกไทยรัฐด้วยนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราว่าเราเป็นติ่งวงนี้แน่นอนแหละ ไม่ต้องสืบนะคะ ชอบไหม สวัสดีครับ พี่ๆชอบผมกันไหมครับ พี่ตูนใครมาอีกคะเนี่ย โอ้ยเต็มจอเลย สวัสดีค่ะ เต็มจอเลย ทุกคน ใช่ไหมคะพี่ๆ ทุกคนจะรู้สึกกันไหมว่าเสียงที่เราพากย์เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่เสียงเราเอง เดี๋ยวเราจะหันหน้ากล้องให้ดู อันนี้แบบไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ไม่ได้มีอะไรแบบโดดเด่นขนาดนั้นก็คือ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับช่อง SNSN อีกแล้วนะคะ โอเคทุกคน บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะ